วันนี้นะคะเราก็จะมาหาผลลัพธ์ของ1บวก1ตรงนี้นะคะ ว่าผลลัพธ์ตรงนี้ของเขานะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ รูปแบบที่เราได้มานะคะก็คือ a บวก b บวก c นะคะ เท่ากับเท่าไรนั่นเองค่ะ ซึ่งเรารู้รูปแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือถ้าเรามี x กับ y ตรงนี้นะคะ เราก็จะนำ x มาแทนลง a ตรงนี้ค่ะ และนำ y มาแทนลง b ตรงนี้ได้เลยค่ะ เหมือนกับ 3 กับ 5 นะคะ เราก็นำมาแทนตรงนี้เช่นกันค่ะ 4 กับ 7 ก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะหาผลลัพธ์นะคะ ได้ด้วยวิธีที่นำตรงนี้ทั้งสองนะคะ มาบวกแล้วก็นำทั้งสองนะคะไปลบกันค่ะ ผลลัพธ์นะคะ เราก็ได้คิดไว้แล้วค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์จากที่นำทั้งสองมาบวกกันนะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์จากที่นำทั้งสองมาลบกันค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำทั้งสองตัวนะคะ มาบวกกันค่ะ เราก็จะเขียนลงเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะคูณ a บวก 2b นะคะ ด้วยลบ5ค่ะ แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้นะคะ ก็จะเป็น 2a บวก 2b นะคะ บวกกับ 2c ค่ะ เท่ากับลบ24ค่ะ และทีนี้นะคะ ผลลัพธ์ตรงนี้ที่เราได้มานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะนำ2มาหารนะคะ ก็จะทำให้2นะคะ หายไปนะคะ แล้วก็ลบ24นะคะ ก็จะกลายเป็นลบ12ค่ะ ดังนั้นนะคะ รูปแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับรูปแบบที่เราต้องการตรงนี้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ 1 บวกกับ 1 ตรงนี้นะคะ ที่เราต้องการ จะเท่ากับลบ12นั่นเองค่ะ นี่เป็นคำตอบของเรานะคะ